กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราคลิปนี้เราก็จะมา สอนลง addon แล้วก็รีวิวนะครับ Ultimate Dragon เนี่ยโอ้โห เฟี้ยว เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผาอร่อยดี เนี่ยอึดขึ้นด้วยเนี่ยตีไม่เข้าเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูวิธีลงกันเลยนะครับ โอ้โห ดูดิก็สวย ก็มาถึงวิธีการลงกันแล้วนะครับ เข้าแฟ้มที่คุณ ดาวน์โหลดไว้ เนี่ยแล้วก็กดเพิ่มเติม แตกไฟล์ไปที่ เส้นทางปัจจุบันแล้วก็กดตกลงไปฮะ ก็ได้ไฟล์2ไฟล์นี้มาฮะ แล้วก็ให้กด ครั้งที่ไฟล์แล้วก็ตัดครับแล้วก็ย้อนกลับไป เกมคอมโบแจง Resource Pack แล้วก็วางนะครับ แล้วย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับ ไปที่ดาวน์โหลดแล้วก็ เหมือนเดิมครับตัด ย้อนกลับแล้วก็เกมคอมโบแจง มีไฮโว วาง เสร็จแล้วครับ ให้ เข้าเกมไปนะฮะ เดี๋ยวเราก่อนแป๊บนึง เอา รอแป๊บ พอเข้าเกมมาให้กด setting แล้วก็ global city แล้วกดตรงนี้ครับ UltimateEnderDragon กดบวกครับ เนี่ยได้แล้วแล้วก็ กดกากบาทออก กด ก็เลื่อนลงมา Resource Pack ก็กดบวกนะครับ นี่ แล้วเลื่อนมาอีกอันหนึ่ง กดไปกดบวกนะฮะได้แล้ว ง่ายๆครับถ้าชอบว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับ